เดิน เดินไม่ได้
เสียงดัง
พร้อมห้า หนูมองว่าหนูมองว่าหนูยืนหนูไม่หนูเดินยืนเฉยๆเลย
หนูหนูยืนเฉย
ท่านคือใคร
ถอยถอยเธอเออเดี๋ยวก่อนใบบัวเธอไปนิดนิดนึงนิดนึงไม่ใช่อีกทางนึง
บอยไปนู้นไปนู้น
สอง
เราคือแม่ของเจ้า
เสียงเข้าใครของเงียบ มือด้วยมือด้วย เราเนี่ยคือแม่ของเจ้าอย่างไรเล่ายุวดีห้าสี่สามสอง
เชื่อ
ใครอายไม่รู้ขออีกรอบหนึ่งห้าสี่สามสอง
ไม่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 เชื่อไม่เชื่อ
อารมณ์ไม่ดีเลย
ไม่ไม่หนูไม่เชื่อ หนูไม่เชื่อ
พวกเราจะรอเธออยู่บนสวรรค์นะ ยุวดี
ไม่หนูไม่เชื่อ ไม่หนูไม่เชื่อ หนูไม่เชื่อ
สอง
ไม่ไม่จริงหนูไม่
จำแม่ได้หรือไม่
คัด
เราคือแม่ของเจ้าอย่างไรเล่ายุวดี จำแม่ได้หรือไม่
ขอเนียนๆอีกรอบอย่างไรเล่าใช่ไหม
ครับ
พร้อมห้าสี่สามสอง
เราคือแม่ของเจ้าอย่างไรเล่ายุวดี
อีกรอบหนึ่งช้าๆอารมณ์ดีนะเรา
พวกท่านคือใคร
พวกท่านคือใคร
เราคือแม่ของเจ้าอย่างไรเล่ายุวดี จำแม่ได้หรือไม่
เดี๋ยวขอแม่พูดอีกรอบหนึ่งนะ ห้า
ของเจ้าอย่างไรเล่ายุวดี จำแม่ได้หรือไม่
คัดครับ
เดี๋ยวยุวดีต้องต้อง
เสียงเรือ
เราคือแม่ของเจ้าอย่างไรเล่ายุวดี จำแม่ได้หรือไม่
ห้าสี่สามสอง
ที่นี่สวยไหมล่ะ ยุวดี
พูดช้าๆหนูอย่าอย่าอย่ายืนแข็งไม่เอาอย่ายืนแข็งที่นี่สวยไหมล่ะที่นี่สวยไหมล่ะโยดีอาจจะโน้มนิดนึงอะไรได้ห้าสี่สามสอง
ที่นี่สวยไหมล่ะ ยุวดี ที่นี่คือสวรรค์ อีกไม่นานเราต้องมาอยู่กับพวกเรา
พูดช้าๆน้องหนูสอง
ที่นี่คือสวรรค์ อีกไม่นานเราต้องมาอยู่กับพวกเรา
ยิ้มยิ้มพยักหน้าให้ทุกคนพยักหน้าให้ครับอืม
เวลาของเธอแล้ว ยุวดี
ขออีกรอบหนึ่ง
ใกล้หมดเวลาของเธอแล้ว ยุวดี
สามสอง
พวกเราพูดความจริง
ขออีกทีหนึ่งตาตาตาอย่าหลุดลูกตาอย่าหลุดนะ
คัดนิดหนึ่งไฟมันวับแวบวับแวบของไฟอ่ะ
ตามองที่ตามองที่นะ
ไฟอยู่เฉยๆพร้อมกล้อง speed ห้าสี่สามสอง
พวกเราพูดความจริง
สี่สามสอง
เวลาบนโลกมนุษย์ของเจ้าจะหมดแล้วจริงๆ
ขออีกรอบ
เวลา
นะครับพร้อมกล้อง speed ห้าสี่สามสอง
เวลาบนโลกมนุษย์ของเจ้าจะหมดแล้วจริงๆ
ทำไมไม่ชัดบนโลกมนุษย์ไม่ชัดจ้ะ
เร็วพี่เร็ว ขอขอนิดนึง
สามสอง
หนู
แม่จะรอเจ้าอยู่บนสวรรค์นะจ๊ะ
คัด คัดครับ
บอกลา ต้องมาแค่หน้า เขา
คัดครับขอตั้งแต่แรกเลย ใบบัวมองน้องเยอะยิ้ม
ทุ่มใจให้เขาแต่เขาไม่เห็น คุณค่า ปัดทิ้ง ง่ายๆเหมือนดังปัดสายบนผ้า แค่เพียงจดหมายบอกลา
อย่ามองกล้อง
ส่งมาแทนหน้า ของเขา
ยุวดี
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 ไฟไฟเล็กไปไหนไฟเล็ก
ยุวดี ยุวดี
ไฟเล็กมาช่วยหน่อยเร็ว
ดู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 
ยุวดี
เอ้ยวุฒวุฒไปไหน
ไม่
ฮะ
พ่อทำไมอะมีอะไรลูกเป็นอะไร ลูกเป็นอะไร
ยุวดี
แล้วลูกเป็นอะไร
ยุวดี
ฮะ
ยุวดีลูก อย่าล้อเล่นสิลูกตื่นเร็วตื่น
ลูก ลูก
แก้มใสไม่ยิ้มแก้มใสไม่ยิ้มห้าสี่สามสอง
ปากหน้า
ลูก
ดูต้นหน้าต้องอย่างนี้
ลูก
ยุวดียุวดี
ยุวดี
ยุวดีลูกตื่นสิ
ยุวดีตื่น
ทุกคนตกใจ
ตื่น ไม่นะ
กินข้าวกัน
ไม่นะ ยุวดี
ลูกอย่าทิ้งแม่ไปนะลูกจะทำอย่างนี้สิ
ตกใจ แก้มใสแก้มใสขอขอที่หน้าแก้มใสแก้มใส
ลูก ลูก
อย่ายิ้มนะลูกนะห้ามยิ้มทุกคนห้ามยิ้ม
ตกใจ แก้มใสพูด
พ่อช่วยลูกด้วยสิ พ่อ
แก้มใสหน้าไม่อมยิ้ม
ช่วยลูกหน่อยพ่อ
แก้มใสหน้าไม่อมยิ้มขอเสียง
พ่อ
ยุวดีไม่นะยุวดี
แก้มใส ขอเสียงแก้มใสหาสี่สามสอง
ตื่นสิ้ลูกตื่นสิ ยุวดียุวดีลูกตื่นสิลูกตื่น
ลูก
ตื่น
ยุวดี
โบนัสพูด
ลูก
เรียกเรียกยุวดี
ด้วยลูกแม่ พ่อ โอ้ลูกโอ้ยไม่เป็นไรเลย
อย่าเราเล่นแบบนี้สิลูก
แม่ตกใจหมดเลยที่หลังอย่าเป็นอย่างนี้นะลูกนะ
ฮาร์ดตื่นสิลูกตื่นยังไม่ตื่น
นี่เลยบอยบอยนี่เลย
โบนัสโบนัสเข้าไปลูก
บอยอยู่ตรงนี้
โบนัสเสร็จฉันแน่แล้วปุ๊บเห็นว่าเห็นเพื่อนออก
ตอนออกห้องนี้เจาะ
ตอนนี้ออกแก้มใสบอกว่า แต่ฉันแน่แต่ปุ๊บเห็นเพื่อนหอบ ก็เลยเปลี่ยนอารมณ์นะ
โอนเท่าไหร่ครับ
แล้วแก้มใสเข้าไปเข้าไปใกล้ๆปุ๊บเดินไหวไหมยุเดินไหวไหมยุวดี
โอ้ผมสองร้อย
เดินไหวไหมยุวดี
ร้อยหกสิบ
ทิ้งบอยเลยเหรอ
เนี่ย แต่ฉันแน่ยุวดีแต่เห็นเพื่อนเพื่อนหอบ
เออ
จะได้เป็น
อืม มีไฟช่วยหน่อยแล้วไฟช่วยหน่อย เราพูดว่านี่ฉันหายใจไม่รู้เป็นอะไร
ยุวดีเดินไหวไหมเสร็จฉันแน่
ยังยังผิดบทแล้วลูกมาใหม่
เสร็จฉันแน่
ครับนี่ก็คือบรรยากาศนะครับ ช่วงพักทานอาหารเที่ยงนะฮะของกองกองค่ายเซเว่นเซนฟิล์ม ละครมิติสองโลกอุรารัตน์ศรีนิลเด็กระลึกชาตินะครับ ผู้ปกครองคุณแม่ของน้องใบบัวนะครับ เป็นผู้อุปถัมภ์อุปการะขนมจีนนะฮะตั้งร้อยโลนะ <laughs> โอ้ทานไม่หมดแน่เลยนุ่นที่โบกมือนั่นก็คุณแม่ปูเซเว่นเซนฟิล์มโอ้โหเชิญชวนมาทานนะฮะเชิญเลยนะครับ
ตามไม่ไหว
นี่ฮะนางงามยังมาทานเลยขนมจีนนะ
แล้วก็เอาภาพนางงามเยอะๆหน่อยดูดูนั่งสินะ
คุณพลอยนะครับ ยังทานอยู่นะฮะโอ้ขนมจีนที่นี่อร่อยมากนะฮะ
กระเทียมค่ะ
นั่นมีผักด้วยฮะมีผัก
เทียม เทียมอะไรเทียมลวก
ไลฟ์สดเลยไลฟ์สดเทียม
อ่าฮะ
เทียมลวก
คุณแม่คุณแม่มานะครับ คุณแม่น้องยาดานะฮะจากเกาะสมุยนะฮะตอนนี้ น้องยาดาก็มารับบทนางฟ้าเลยครับวันนี้ ด้านนี้ก็คุณแม่แม่ขวัญนะครับ คุณแม่น้องของน้องแก้มใสนะฮะซึ่งรับบทเป็นเพื่อนของยุวดีอุรารัตน์ชาติที่แล้วนะฮะนี่รักกันมากนะฮะ
ทีมงานบริษัทเซเว่นซีน
นี่ก็ทานอร่อยกันนะฮะ คุณแม่นะฮะคุณแม่ของน้องๆนี่น้องเจียเมนะน้องเจียเมนะฮะด้านนี้นะฮะทานอร่อยอร่อยเลยนะครับ อืม เซเว่นเซนฟิล์มเราก็ยกกองมาถ่ายทำถึงที่เลยครับ ภาคใต้ครับ สงขลา สวนประวัติศาสตร์พลเอกเปรมติณสูลานนท์นะครับ ติดตามเฟซแม่ปูนะครับ แม่ปูเซเว่นเซนนะครับ ติดตามเฟซนะฮะเราถ่ายคลิปนะฮะถ่ายคลิปไปลง ในโพสต์ของเฟซเซเว่นเซน คุณแม่ปูเซเว่นเซนฟิล์มนะครับ บรรยากาศก็สวยงามมากนะครับ ด้านนู้นนางฟ้าก็ทานข้าวนะด้านนี้โบกมืออย่างกำลังกระเม่นทานอร่อยมากเลยครับ ขอบคุณนะครับ ส่วนด้านนี้นะครับ มาไกลนะครับจากสุราษฎร์ธานี อ่านี่ฮะ น้อง น้องแอมนะครับ มากับคุณพ่อ คุณพ่อน้องนันน้องนันนะครับอันนี้รับบทกันยกใหญ่แล้วครับวันนี้ สุดๆเลยนะครับนะฮะนางฟ้าองค์หนึ่งเลยนะ <laughs> นางฟ้าสดสวย คุณพ่อคุณแม่มาเองเลยนะครับ <laughs> มาไกลนะฮะ
รับบทเป็นนางฟ้ามองกล้องนะลูกมอง น้องปานรับบทเป็นนางฟ้า
โอเคจ้า ขอขอบคุณขนมจีนจากคุณแม่น้องใบบัวนะฮะทั้งซาลาเปาด้วยฮะ มีผู้ปกครองบ่นบอกว่าไม่ใช่บ่นนะฮะคือชมนะครับอร่อยมากและอร่อยมากเลยนะครับทานกันขมักเขม้นเลย ผักก็เยอะเลือกไม่ถูกเลย